สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆมาฝากครับผม สำหรับการเลือกใช้ปลั๊ก ในงานโซล่าเซลล์นะครับผมว่าเราควรจะเลือกใช้ปลั๊ก แบบไหนยังไงดีนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น ในส่วนของ ไฟ DC นะครับผม ว่าเราจะเลือกใช้ปลั๊กแบบไหนในงาน เกี่ยวกับไฟ DC เกี่ยวกับงานโซล่าเซลล์นะครับผม ซึ่งความรู้นี้ก็ผมก็ได้มาจากท่านอาจารย์กุ๊กไก่บรรลัยการช่างนะครับผม ท่านก็เคยทำคลิปวิดีโอ บอกไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าบางคนก็หาไม่เจอนะครับผมก็มีคนสอบถามเข้ามาผมก็เลย ได้ทำคลิป มาบอกเพื่อนๆนะครับผมว่าเราควรจะเลือกใช้ปลั๊กแบบไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างของปลั๊ก ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น ปลั๊กทั้งหมด3รูนะครับผมก็จะเขียนไว้ที่ปลั๊กนะครับผมว่า อันนี้ก็คือกาวนะครับผมอันนี้คือกาวแล้วก็ ขั้ว N ขั้ว L นะครับผม อันนี้นะครับผมก็ได้วาดขึ้นมานะครับผมให้เห็นภาพโดยชัดๆนะครับผม อันนี้คือตัวเมียตัวเต้ารับนะครับผม ตัวผู้ก็จะเป็นปลั๊กสามขาเหมือนกันนะครับผมก็คือ มีกาวมี N มี L นะครับผมเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีปลั๊กแบบนี้ครับนะครับผมเป็นปลั๊ก2ขา แต่ที่เราจะเลือกใช้กันนะครับผมก็คือจะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับผมเป็นปลั๊ก3ขา3ขาแบบนี้นะครับผม เวลาเราต่อ ไฟเข้าเนี่ย ให้เราต่อ ขั้วบวก เข้าที่ช่องกาวนะครับผมช่องกาวนี้เป็นจะต่อขั้วบวกเข้านะครับผม จะเป็นไฟบวกเข้า ช่องกาวนะครับผมก็คือไฟบวกเข้าช่องกาวที่ตัวนี้นะครับผม นี่ช่องกาวเราก็ดูตรงนี้นะครับผมเป็นช่องกาว ช่องกาวตรงนี้เราก็ต่อไฟบวกเข้าได้เลยนะครับผม ช่องกาวนี้เพราะผมก็ใช้อยู่นะครับผมเป็นต่อไฟบวกเข้าไปช่องกาว ก็คือช่องรูนี้นะผมเป็นช่องไฟบวกเข้า นะครับผม ก็คือนี่ครับผมต่อไฟบวกเข้าไปได้เลย แล้วทีนี้ มันจะเหลือ2รูก็คือเป็น N กับ L เป็น N กับ L นี่นะผม ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะผมว่าเพื่อนๆจะต่อ สายไฟลบเข้าที่ช่องไหนแต่ที่ผมเลือกใช้ ก็คือเป็นตัว N นะผมจะต่อไฟลบเข้า อันนี้ผมจะต่อไฟลบเข้านะผมเป็นขั้ว N ก็คือช่องนี้ ครับผมเป็นไฟลบเข้า อันนี้บวกอันนี้เป็นลบนะครับผมสำหรับตัวเต้ารับ ส่วนตัวผู้เราก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือ ตัวนี้ คือตัวกาว เราก็ต่อไฟบวกเข้านะครับผมก็คือต่อไฟบวกเข้า ขั้วนี้เลยนะครับผม แล้วขั้ว N ขั้ว N ก็คือ ขั้วนี้ นี่คือขั้ว N นะครับผมขั้ว N เราก็ต่อไฟลบเข้าก็คือต่อตัวนี้นะครับผมเวลาเราไปเสียบ มันก็จะเสียบอย่างนี้นะครับผม เสียบอย่างนี้ ก็คือไฟบวก ไฟลบ นะครับผมไฟบวกไฟลบเข้านี้ก็จะต่อตรงนี้นะผม แล้วทีนี้ มัน มีข้อดีอย่างไงถ้าเราต่อแบบนี้นะผม ก็คือข้อดีคือว่า ถ้าคนที่ไม่รู้ เอา เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น AC มาเสียบ ในปลั๊กเต้ารับของเราตัวนี้นะครับผมสมมุติว่าอันนี้เป็นปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น AC นะครับผมก็คือพัดลมหม้อหุงข้าวทุกอย่างที่เป็น AC มาเสียบ เต้ารับที่เราต่อไว้ก็จะเสียบเข้า2รูนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับผม เสียบเข้าอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะไม่ทำงานเพราะมันมีไฟ เพราะตัวนี้มันตัว N นี่มันเป็นไฟลบอีกตัว L นี่เราไม่ได้ต่อไว้ก็คือไม่ครบวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะไม่เสียหายนะครับผม แต่ถ้าเราเอา เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต่อไว้เป็นไฟ DC เนี่ย เกี่ยวกับการใช้งานโซล่าเซลล์ในไฟ DC เนี่ยที่เราต่อไว้ มาเสียบ มันก็จะใช้งานได้ปกติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจำว่า โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจำว่าถ้าเป็นอย่างนี้สองขั้วนี้เราถ้าเราเอาปลั๊กแบบนี้ไปใช้ในงาน DC เราต้องมานั่งจำว่า บวกลบคืออยู่ด้านไหนมันสามารถสลับได้แต่ถ้าเป็นปลั๊กสามขาอย่างนี้ มันไม่สามารถสลับได้มันตายตัวแล้วเราก็ต่อไว้แล้วว่ากาวคือบวก N คือลบมันก็จะครบวงจรจะทำงานปกติ แล้วถ้าเราเอาปลั๊กแบบนี้ ที่เป็นปลั๊กDC ของเราเนี่ยไปต่อไปเสียบใช้งานสมมุติมีคนไม่รู้เอาไปเสียบใช้งาน เอาไปเสียบในเต้ารับที่เป็น AC นะครับผมมันก็จะ ไม่เสียหายไม่ทำงานเพราะว่า มันไม่ครบวงจรมันก็มีแค่ไฟแค่ N กับ L นะครับผม มันก็จะไม่เกิดการเสียหายนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งที่ว่าคนไม่รู้ แล้วเอาไปเสียบใช้งานนะครับผม แต่ส่วนมากถ้าเราเป็นคนต่อเองเราก็จะรู้ว่ามันต่อมันเป็นยังไงแต่ไปมันเสียบด้านไหนอะไรยังไงแต่ว่านี่คือการป้องกันบางทีพ่อแม่เราหรือญาติพี่น้องเราไม่รู้ แล้วมาที่บ้านเราที่ใช้ระบบโซล่าเซลล์อยู่เนี่ยผม บางคนเขาไม่รู้เขาอาจจะ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช่ DC มาเสียบนึกว่าใช้ไฟ AC ได้ก็เอามาเสียบอย่างเงี้ย มันก็จะถ้าเราไม่ต่อแบบที่ผมบอกมันก็จะเกิดการเสียหายแต่ถ้าเขาเอามาเสียบอย่างนี้ไฟฟ้ามันไม่ครบวงจรมันมีไฟ เพราะไฟลบมันอยู่แค่ตัว N แต่ตัว L เราไม่ได้ต่อไฟไว้ มันก็จะไม่ครบวงจรมันก็แค่ไม่ทำงานแต่มันไม่เสียหายนะผมมันแค่ไม่ทำงาน นะผมแต่ถ้าสมมติว่า เราเอา เป็นปลั๊ก2รูอย่างนี้มาต่อบวกกับลบเราก็ต้องมานั่งเขียนตรงนี้บวกกับลบ ถ้าเป็นปลั๊ก2รูนะผมปลั๊กเต้ารับที่เป็น2รูอย่างนี้เป็นบวกกับเป็นลบ แล้วเราก็ต้องมาเขียนตรงนี้อีกว่าเป็นบวกเป็นลบขั้วไหนแล้วเราก็ต้องเสียบให้ถูก ถ้าวันไหนเราเผลอไปเสียบผิดปุ๊บสลับขั้วบวกลบมันก็จะพังทันทีนะครับผม ถ้าสมมติเราเลือกใช้เต้ารับที่เป็น2รู นะครับผมเพราะตัวนี้มันก็ตัวเต้ารับที่เป็นตัวผู้2รูอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งจำว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะครับผม ก็คือมันเสียบสลับกันไม่ได้มันไม่เหมือน AC ที่มันเสียบด้านไหนก็ได้นะครับผมแต่ DC มันต้องเป็นบวกกับบวกลบกับลบมันไม่สามารถเสียบสลับกันได้เราต้องมานั่งจำแต่ถ้าเราใช้แบบนี้ เราไม่ต้องจำเลยครับผมเราต่อเสร็จแล้วต่อตามที่ผมบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเสียบได้เลย มันไม่สามารถเสียบด้านนี้ได้อยู่แล้วเนี่ยมันไม่สามารถเสียบด้านนี้ได้อยู่แล้ว นะครับผมมันเสียบได้แค่ด้านเดียวนี้ เราต่อไว้แล้วมันเสียบได้แค่ด้านเดียว ยังไงมันก็ไม่เกิดการเสียหายนะผมยังไงมันก็ คือตายตัวครับผม อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผมก็ได้มาจากท่านอาจารย์กุ๊กไก่บรรลัยการช่างนะครับผมในการเลือกใช้ปลั๊ก เกี่ยวกับงานโซลาร์เซลล์เพราะผมก็ใช้อยู่นะครับผมไปต่อให้เพื่อนผมก็ต่อแบบนี้นะครับผมเพื่อนก็บอกว่ามันโอเคก็ลองใช้งานลองอะไรดูแล้วคนไม่รู้มาเสียบมันก็ไม่เกิดการเสียหายนะครับผม เพื่อนผมก็บอกโอเคมากเลยมันเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับผมไม่ต้องมานั่งจำเพราะเราต่อไว้แล้วเราไม่ต้องมานั่งจำเราสามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเลือกใช้ปลั๊ก เลือกใช้ปลั๊กในงานโซลาร์เซลล์ที่ผม อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะผมเพราะว่า บางทีลูกเราหรือว่าพ่อแม่เราหรือญาติพี่น้องเราที่ไม่รู้ จะต้องมานั่งจำกับเราว่าเป็นบวกลบถ้าเราเลือกใช้ปลั๊กสองรูอย่างนี้มันต้องมานั่งจำนะผมแต่ถ้า เป็นสามขาอย่างนี้ เสียบได้เลย ไม่ต้องมานั่งจำนะผมว่าเราต่อไว้แล้ว ถ้าเขาเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น AC มาเสียบมันก็ไม่ทำงานนะผม มันแค่ไม่ทำงานแต่มันไม่พังนะผม อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับการเลือกใช้ปลั๊กนะครับ ซึ่งผมก็ได้ความรู้นี้มาจากท่านอาจารย์กุ๊กไก่บรรลัยการช่างนะครับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ถ้าท่านใดรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ถ้าท่านไหนที่เป็นมือใหม่หรือที่ กำลังหัดต่ออยู่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นอีกหนึ่งความรู้เล็กๆน้อยๆที่สามารถป้องกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ให้เกิดการเสียหายได้นะครับผมเป็นแค่การเลือกใช้ปลั๊กซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามนะครับผม แต่ผมสำหรับผมผมว่ามันเป็นความรู้ที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นการป้องกัน กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมเป็นการป้องกันไว้ดีกว่าการแก้ไข ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็ มีเพียงเท่านี้นะผมที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเลือกใช้ปลั๊กนะผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะผม ก็คลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ